ครับพบกับผมบ่าวหนุ่มคนโก้สุริโยบ้านป่า มีแต่โกไปนาเงินที่ใส่กระบอมีพี่น้องครับ วันนี้พาเททดสอบหำตรงขนาด เมตรหกสิบห้าพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับผมอันนี้ เจ้าของวาวเพิ่นนะครับผมมา เททดสอบเอาเลยนะครับผม งานเท่ากับประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอาบ่เบาหลายครับพี่น้องไป ติดตามชมน้ำกันครับผมขึ้นบ่ขึ้นนะครับ
เอาวาวใส่ละ
ไปแล้วครับพี่น้องแต่ว่าปล่อยเชือกสั่นนะครับ ของวาวเขาเรียนเอาเลยนะครับ สาวคืนครับสาวคืน สาวคืนสาวเก็บวาวเลยมันเล่นล้มลัง ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับงานหำตรง ร้อยหกสิบห้าเส้นครับพี่น้อง ส่งพี่น้องชาววาวย่างศรีสุราษฎร์ครับผม น้องไส้ครับผมเบาบอลนะครับ สั่งจองไว้ครับ เอาเบิ่งเบาบอลสิเอาเบาลงพี่น้องนะครับ เลี้ยงวาวอีหลีครับผมเบาบอลนะครับสำหรับปีนี้เบิดไปประมาณสี่ห้าตัวพี่น้องนะครับ โอ้เรา มาตรฐานนะครับ รับเบาบอลเฮานะครับ ใส่เราอยากปล่อยพี่น้องเราอยากปล่อยเสียกนี่พี่น้องบ่แม่นบ้านเจ้าของนะครับแม่นบ้านเจ้าของนี่ปล่อยไปแล้วพี่น้องนี่ผมว่า โอ้มาตรฐานพี่น้อง วิธีการเอาวาวลงนะครับสำหรับเบาบอลนะครับ สวยงามครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบอลเอา วาวลงจานมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งอึกแห่งใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มพร้อมกับบ่าวบอลและทีมงานบ่าวหนุ่มคนโก้นะครับผมขอลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับผมสวัสดีครับ